คุณผู้ชมครับเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจนะครับแม้ว่าทางรัฐบาลเนี่ยจะ ถอยใช้คำนี้แล้วกันพรบสถานบันเทิงออกไปก่อนในการพิจารณาของสภาวันนี้นะครับและก็ให้นำเรื่องของการขึ้นภาษีสหรัฐมาพิจารณาแต่สภาวันนี้เดือดเพราะอะไรพรรคร่วมแต่ละพรรครวมถึงฝ่ายค้านด้วยเสนอญัตติเรื่องนี้พร้อมกันนะครับคุณผู้ชม10
ค่ะ ค่ะ
ญัตติด้วยกันนะครับ บรรยากาศการประชุมสภาวันนี้หลายคนก็เลยให้ความสนใจนะครับเพราะว่าทั้งสสฝ่ายค้านและรัฐบาลสลับกันอภิปรายเสนอแนะแนวทางในการรับมือสหรัฐที่ขึ้นภาษีนำเข้าของไทยสูงถึง 36% ซึ่งก็คือวันนี้คุณผู้ชมวันที่ 9 ส่วนใหญ่ก็เรียกร้องให้รัฐบาลเร่งเจรจากับสหรัฐโดยเร็วยึดประโยชน์ของประเทศเป็นหลักคำนึงถึงความเดือดร้อนของประชาชนในประเทศนี้ด้วยนะครับทีนี้ฝ่ายรัฐบาลคุณประเสริฐจันทรรวงทองคุณวิสุทธิ์ชัยลรุณนะครับประธานวิปรัฐบาลย้ำเหตุผลที่รัฐบาลตัดสินใจเลื่อนพิจารณากฎหมายสถานบันเทิงออกไปก่อนเพราะ ตอนนี้ต้องการจะพิจารณาเรื่องของการที่สหรัฐขึ้นกำแพงภาษีของเราและก็เรื่องแผ่นดินไหวขึ้นมาพิจารณาก่อนส่วนเรื่องกฎหมายสถานบันเทิงเนี่ยคุณผู้ชมเป็นเรื่องที่รัฐบาลต้องทำความเข้าใจกับประชาชนให้รอบด้านก่อนถึงจะเอากลับมาพิจารณาอีกครั้งหนึ่งและที่สำคัญมีการถามกลับไปเลยคนที่ออกมาคัดค้านต่างๆเนี่ยอ่านเนื้อหาครบหรือยังถึงคัดค้านเรื่องนี้นะครับ
ค่ะ ขณะที่นายกแพทองธารย้ำนะคะว่าต้องเร่งทำความเข้าใจกับพรรคร่วมรัฐบาลและประชาชนเรื่องของ Entertainment Complex ที่ไม่ได้มีคาสิโนเพียงอย่างเดียวเนื่องจากคาสิโนเนี่ยมีเพียง 10% เท่านั้นและไม่อยากให้เป็นเกมการเมือง
ยังไงจะ approve ยังไง มันก็กลายเป็นเรื่องนั้นไปเสียดายโอกาสนะคะเสียดายโอกาสของประเทศที่จะได้ไปต่อ
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกฝ่ายจะคิดถึงประโยชน์ของประเทศชาติมา
อย่างมากมายอยากจะสร้าง
ก่อน
man-made tourism ได้อย่าง
ที่ผ่านมาการสื่อสารอาจยังไม่เพียงพอนะคะเลยทำให้ถูกบิดเบือนแต่ยืนยันว่าไม่ท้อที่จะต้องเร่งทำความเข้าใจกับสังคมมากขึ้นค่ะ
ยิ่งใหญ่เสียดาย อันนี้คือว่าถ้าสมมุติว่าไม่มันจะไม่เกิดขึ้นเนี่ย มันจะน่าเสียดายมาก เพราะว่ามันเป็นการ drive เศรษฐกิจทั้งอย่างที่อยากให้ไม่มองว่ามันเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่าพอมองไปเน้นคาสิโนมันกลายเป็นโอ้โหแล้วเราถามจริงว่าคนที่พูดกันว่าชอบเล่นกันเล่นที่ไหนกันถูกกฎหมายหรือเปล่าถูกไหมคะอันนี้เนี่ยมันต้องถูก register เงินที่เข้าไปเล่นคาสิโนต้องถูกจ่ายให้ภาษีให้รัฐถูกเอามานำไปใช้ประโยชน์มาสร้าง stadium เพื่อให้คอนเสิร์ตใหญ่ๆเราพลาดงานใหญ่ๆไปมากมายแล้วก็เงินคาสิโนก็จะช่วยในเรื่องของการหมุนเงินตรงนี้ให้เศรษฐกิจมันหมุนมันเป็นภาพใหญ่ต่อเนื่องในเรื่องของเศรษฐกิจทั้งหมดแต่ว่าถ้ามาบิดมันเป็นเกมการเมืองมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
เอาแม้วันนี้สภาจะไม่พิจารณากฎหมายสถานบันเทิงครบวงจรนะครับแต่ก็ยังมีความเคลื่อนไหวแสดงออกคัดค้านร่างกฎหมายฉบับนี้อย่างต่อเนื่องนะครับประธานสภาประมุขบาทหลวงโรมันคาทอลิกแห่งประเทศไทยไปยื่นหนังสือกับนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานรองประธานนะครับคัดค้าน Entertainment Complex คือบอกว่าเอาสร้างได้สร้างนะแต่ให้ตัดคาสิโนออกไป ขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับมวลชนภาคประชาสังคมหลายกลุ่มเลย นัดแต่งชุดขาวครับไปรวมตัวกันที่หน้าสภา นำโดยนายจตุพรพรหมพันธ์นะครับเรียกร้องให้รัฐบาลเนี่ยถอนร่างกฎหมายสถานบันเทิงออกไปไม่ใช่แค่เลื่อนวาระเพราะประชาชนไม่ไว้ใจรัฐบาลที่อาจจะเดินหน้าในสมัยประชุมหน้าก็ได้ครับ
ตอนบทเรียนเรื่องสุดซอยคือการลักหลับ แต่กรณีเนี่ยนะครับพรบเรื่องบันเทิงครบวงจรนี้มันคือการปล้นกลางแดด และประชาชนเขาก็จับได้ ว่าเจตนาที่แท้จริง มันอยู่ตรงไหนที่เห็นก็คือว่า ภาคประชาสังคมเนี่ยมาอย่างรวดเร็วเร็วกว่าตอนสุดซอย วันนี้นะครับถ้าไม่เลื่อนเนี่ย นะครับจะเห็นความหายนะแต่ถ้าไม่ถอนเนี่ยอย่างไร ความหายนะก็รออยู่ข้างหน้าอยู่แล้ว
อันนี้ที่กรุงเทพนะคะไปดูโคราชหน่อยชาวบ้านรวมตัวที่ลานย่าโมชูป้ายไม่เอาคาสิโนเหมือนกันเพราะเป็นห่วงชีวิตลูกหลานในอนาคตกำแพงเพชรก็มีการยื่นหนังสือคัดค้านถึงผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นห่วงคาสิโนจะทำให้คนติดพนันปัญหาหนี้สินจะตามมานะคะ
ครับ อีสานยกตัวอย่างคุณผู้ชมครับขอนแก่นบอกการพนันจะเป็นการมอมเมาประชาชนและเป็นแหล่งฟอกเงินให้กับธุรกิจสีเทาลงใต้ไปสตูลคุณผู้ชมครับสตูลก็แต่งขาวเหมือนกันนะกราบไหว้แผ่นดินหน้าศาลากลางสตูลไม่เอาการพนันใครคิดไม่ดีต่อแผ่นดินขอให้ธรณีสูบจริงๆมีความเคลื่อนไหวคัดค้านในหลายจังหวัดเลยนะครับ
ค่ะเดี๋ยวต้องดูเปิดสมัยประชุมสภาคราวหน้าถ้าจะกลับเข้ามาอีกเนี่ยกระแสจะเป็นยังไงนะคะ
ครับ ใช่
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดทุกข่าวที่สำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าว มั่นใจ One News